พูดภาษาญี่ปุ่นกันค่ะ พบกันเช่นเคยกับน้องลีลีและแม่เล็กในช่วง เรียนภาษาญี่ปุ่นง่ายนิดเดียว
มาดูวิธีการนับนิ้ว1ถึง10ของคนญี่ปุ่นนะคะ เขาจะใช้วิธีการนับที่แตกต่างจากของคนไทยค่ะ เริ่มค่ะ
1、2、3、4、5、6、7、8、9、10。
โอเคค่ะ แล้วเราจะบอกว่ามีวิธีการนับแบบของอินเดียด้วยนะคะ เดี๋ยวลองวิธีการนับแบบอินเดียค่ะ วิธีการนับแบบอินเดียนะคะ ใช้มือข้างเดียว เริ่มค่ะ
1、2、3、4。
ผิดของค่ะ เริ่มค่ะ
1、2、3、4、5、6、7、8、9、10、14。
ค่ะ อินเดียนะคะ เขาจะใช้วิธีการนับตามเส้นข้อค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 อย่างเงี้ยค่ะ
วันนี้แม่เล็กกับลิลี่จะพามานับตัวเลขค่ะ1ถึง 10,000 อู้ 10,000 เลยหรือ ต้องขนาดนั้นเลยค่ะ เพราะค่าเงินญี่ปุ่นใช้หน่วยใหญ่มากค่ะ ตัวเลขพวกนี้นะคะ จะมีประโยชน์ในการบอกเวลา บอกวันที่ ที่สำคัญที่สุดบอกเรื่องเงินเงินทองทองค่ะ เอาไว้ใช้ถามราคาอะไรแบบนี้ได้ค่ะ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะคะ one 1
1、1、
two 2
2、2、
three 3
3、3、
four 4
4、4、6、7、7、
five 5
5、5、
six 6
6、6、
seven 7
7、7、6、7、7、
eight 8
8、8、
nine 9
9、9、6、9、9、
10 10
10、10、
11 11
11、11、
12 12
12、12、
13 13
13、13、
14 14
14、14、6、14、14、
15 15
15、15。
16 16
16、16。
17 17
17、17 17、17。
18 18
18、18。
19 19
19、19 19、19。
20 20
20、20。
30 30
30、30。
40 40
40、40。
50 50
50、50。
60 60
60、60。
70 70
70、70。
80 80
80、80。
90 90
90、90。
100 100
100、100。
เดี๋ยวเราลองมาอ่านตัวเลขกันค่ะ เลข 37 นะคะ 37 37
37、37 37、37。
44 44
44、44。
ยงจูชินี่เขาจะไม่ค่อยนิยมใช้กันนะคะ หมายเลขต่อไป 99 99 99
99、99。
คิวจูคุก็ไม่ค่อยนิยมใช้กันนะคะ ตัวอย่างถัดไปนะคะ 14 14 14 14
14、14。
หรือ
14、14。
ตัวอย่างต่อไปนะคะ 27 27 27 27
27、27。
หรือ
27、27。
มาต่อกันค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มที่ 100 100 100
100、100。
200 200
200、200。
300 300
300、300。
400 400
400、400。
500 500
500、500。
600 600
600、600。
700 700
700、700。
800 800
800、800。
900 900
900、900。
1000 1,000
1000、1000。
2000 2,000
2000、2000。
3000 3,000
3000、3000。
4000 4,000
4000、4000。
5000 5,000
5000、5000。
6000 6,000
6000、6000。
7000 7,000
7000、7000。
8000 8,000
8000、8000。
9000 9,000
9000、9000。
10,000 10,000
1万、1万。
ค่ะ เดี๋ยวเราลองดูตัวอย่างการใช้ตัวเลขนะคะ เราจะใช้การถามราคานะคะ How much is it? How much is it? ราคาเท่าไหร่ ราคาเท่าไหร่
いくらですか？いくらですか？
170 yen 170 yen 170 เยน 170 เยน
170円です。170円です。
ตัวอย่างที่สองนะคะ เราเฉพาะเจาะจงสิ่งของว่าเราจะถามอะไร How much is this pen? How much is this pen? ปากกานี้ราคาเท่าไหร่ ปากกานี้ราคาเท่าไหร่
このペンはいくらですか？このペンはいくらですか？
450 yen 450 yen 450 เยน 450 เยน
450円です。450円です。
ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
バイバイ、またね。
See you.